โยเกิร์ตกับนมสดแช่ช่องฟิตนะคะ ไม่ได้เอาไว้กินนะ เอาไว้พอกหน้า อันนี้ว่านหางจระเข้ มะนาว โยเกิร์ต อันนี้ไข่ขาว เหลือแล้วก็แช่ฟิตไปเอาไว้พอกหน้านะคะ ลูกก็ถามว่าอันนี้อะไรแม่อยู่ในตู้เย็นน่ะ กินได้ไหม กินไม่ได้นะคะ แม่เอาไว้พอกหน้านะคะ วันนี้จะพอกไข่ขาวนะคะเพื่อนๆ เอาไปแช่ช่องฟรีซนะคะ เวลาหน้าเราโดนอะไรเย็นๆมากระทบหน้าแล้วมันรู้สึกสดชื่นมาก ทำให้รูขุมขนกระชับนะคะ ไม่แก่เร็ว เวลามันตึงอย่าพูดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมันจะแก่ วันนี้พอกไข่ขาวนะคะ ดูดสารพิษออกจากใบหน้าก่อนนะคะ บ๊ายบาย